ขอให้ทุกท่านนะครับ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้านะครับ ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ที่จะปฏิบัติตามจรรยาบรรณ ของนักออกแบบ Glammer 2ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ที่จะดำเนินทางตามแนวทางการทำงาน ปรัชญาของ Glammer 3ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ที่จะเพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอ เพื่อทำงาน ร่วมกับนักออกแบบองค์กรอื่น ได้อย่างเป็นบูรณาการ ตามเจตนารมณ์ของ Glammer 4ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ที่จะเสียสละเวลาบางส่วน เพื่อถ่ายทอดสืบสาน ให้กับนักออกแบบรุ่นน้องต่อไปในอนาคต และทั้งหมดนี้คือคำปฏิญาณของนักออกแบบ Glammer นะครับขอให้ทุกท่านกล่าวคำว่าพร้อมพร้อมๆกันเสียงดังๆนะครับผมจะนับ1ถึง3นะครับยกมือขึ้นด้วยนะครับ1 2 3พร้อม ขอบคุณครับ
ค่ะและต่อไปจะเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะคะ ต่ออาจารย์ของเรา อาจารย์พี่เลี้ยงซึ่งเปรียบเสมือนพี่และเพื่อนที่คอยห่วงใยดูแลตลอดระยะเวลาของการสรรสร้างสิ่งที่ดีงามบนหนทางชีวิตของตน และเป็นกำลังใจในการฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ค่ะ และนั่นคือพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นประเพณีที่ดีงามของเรา Glammer Education และเป็นประเพณีที่ควรค่าแก่การสืบสานและสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ นักศึกษาช่างผมการรวมตัวกันของศิษย์เก่าทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องนะคะจะได้มาพบปะกันในวันนี้ แล้วก็ยังได้มาพบปะกับ อาจารย์ทุกๆท่านค่ะ และในขณะนี้นะคะก็เป็นพิธี ทำการตัดตอยผมเป็นพระคุณของอาจารย์นะคะ
อาจารย์ไม่มีเหรอ แหวนนะ